สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะคลิปนี้นะคะเอามาเบิ่งการเตรียมนะคะ เตรียมนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะจากเป็นการจาก FC แฟนคลับพี่น้อง เพชรลำเพลินเนาที่ได้สมทบทุนกันมานะคะบ่ว่าจะเป็นบางลาลูกโป๊กแม่ปริตานะคะลุงฟางน้องส้มๆนะคะอาแก้วนะคะยายตุ้มชาแนลแม่จันหอมนะคะ ร่วมนะคะเห็นไหมผ่านมาทางแม่กบบ้านแม่กบติดต่อร้านก๋วยเตี๋ยวนะตอนนี้เวลาประมาณจะโมงพอตอนนี้
มัน4 โมงไป
ตอนนี้อยู่ที่4 โมงนะครับพี่น้องเที่ยงคือเราได้กินเลยนะครับพี่น้อง
น้องกับ ครับคือว่าจัด
คือ
ว่าเที่ยงกับเที่ยงเลยครับ
แม่นค่ะเพราะว่าแม่กบบอกว่าเที่ยงนะพ่อเด้อสำหรับ
น้ำก็สิออกพอดีพอดี
นะคะกับน้ำสีเดือดพอดีตอนนี้กำลังเตรียมนะครับพี่น้องเตรียมร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ นี่ครับพี่น้องเริ่มลงแล้วนะ เที่ยงนะครับพี่น้องเตรียมร้านก๋วยเตี๋ยว ความสะอาดไม่ต้องห่วงครับพี่น้องกำลังจะเตรียมแล้วส่วนนี้เป็นร้านค้าป้าหน่อยค่ะ ส่วนนี้เป็นร้านป้าหน่อยร้านป้าหน่อยก็กำลังเตรียมแล้วเหมือนกันนะคะ
มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้ว
ร้านป้าหน่อยกำลังเตรียม ป้าหน่อยวันนี้จัด
ค่ะ โอเค
สนับสนุนป้าหน่อยนะเพื่อเป็นเครื่องดื่มพร้อมนะครับวันนี้จากลูกสาวนุ้ยๆนะคะ
นุ้ยนุยนุ้ยนุย
กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
สองอีกแล้วเครื่องดื่ม
นะคะวันนี้
ใจให้
นะคะ
ขอบคุณแม่กบ
ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินอ้าวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอสวัสดีครับแม่กบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ แม่กบหลายครับ ที่เป็นสะพานบุญให้
แมนค่ะ
ทางทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับเพราะว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวว่าจะเป็นเครื่องดื่มว่าจะเป็นลูกชิ้น
ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ป้าหน่อย
จัด
บริหารงาน
ก็จัดเหมือนเดิม
จัดอีกแล้ว
ฮะ
วันนี้จัดอีกนะคะป้าหน่อย
สองเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม2 วัน
ค่ะ
จากไหนครับจากไหนครับ
ค่ะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมเรื่อยๆของนุ้ยๆค่ะนุ้ยๆคือสิจัดเป็นส่วนๆไปนะคะ
ของคุณนุ้ยนุย
นุ้ยหนุ่ยครับ
เดี๋ยวก็หยิบ มือ30เดี๋ยวก็มีอีก
ครับ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ผมครับ
คือเช้าๆ30มื้อที่เฮา
เดินทาง
มื้อ30ยามมื้อเช้าที่เฮาลืมเวที
จ้า
แม่นบ่เฮาแสดง29
จ้า
30ลืมเวทีเดี๋ยวแม่กบมาจัดอีกรอบนึงนะคะ
จ้า ค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้านป้าหน่อยน้ำนะคะ
ขอให้เจ้าภาพ ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะครับเด้อ
นะคะ สวยๆกันครับพี่น้องเนาะ
มามาจิตเตาก่อน
นี่เป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็แม่กบก็มาสั่งให้ป้าหน่อยจัดทางเครื่องดื่มให้คอนวอยกับทีมแดนเซอร์นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเขากำลังเตรียมเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันว่าแม่เจ้ยเห็นรู้สึกว่าแม่เจ้ยเฮ็ดอิหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งแม่เจ้ยกัน ด้านเวทีไฟประดับก็ มาแล้วนะคะ นี่ค่ะไฟประดับเพราะว่าเมื่อคืนเขา ทางไฟประดับเขาสิบ่คันได้เต็มที่พี่น้องว่าคือบ่เต็มที่นะคะ มาแล้วนะคะแต่ว่าอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้อง สายลุยนะครับพี่น้องนี่ก็สายลุยเด้อครับพี่น้องเด้อเห็นบ่ จะเตรียมบรรยากาศแล้วครับพี่น้อง พ่อก็มาคุ้มเลยครับพี่น้องคุ้ม พ่อก็มาคุ้มจะเตรียมบรรยากาศครับพี่น้องอันนี้สิแม่นแม่เจ้ยสิสร้างคฤหาสน์บ่ <laughs> ลงมาแม่เจ้ยสิสร้างคฤหาสน์
ที่กระดวงพอดีเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงสวัสดีครับ
มันอันนี้
โอ้ อันเอี้ยสวัสดีครับ หนูลืมข้าว
ตัวนี้มัดมันแดงก็ได้
หนูขอโทษ
โอ้ย คนมัดผิด
ก็หนูขอโทษเลยดิ สิแต่งงานติครับ สิแต่งงาน
เป็นหยังคะนี่
สิได้ครับ สิแต่งงาน สิออกเฮือนติ
ปากกบออกให้กว้างกว่าเก่าได้ ย้ำได้กับพ่อลุง พ่อลุงแท้
ได้ข่าวว่าสิออกเฮือนติ สิจังได๋ สิแต่งงานบ่ จังได๋
โอ้ย สร้างบังกะโล
เออ
ไปรอถ่าคอนวอย
ไม้มันสิแข็งบ่ ไม้คือเอาไม้เกษตร
ไม้บ่แข็งบ่เป็นหยังค่ะ ขออย่างเดียวว่าผู้ชายมานอนนำให้แข็ง
โอ้ เอ้า โอ้ โอ้ นั่นนะคะ โอ้ เฮ็ดไว้ก่อน เฮ็ดไว้ก่อนเฮือนนั่น
อันพร้อมแล้วจ้า เดี๋ยวนี้
พร้อมแล้ว
รอสาร อันหยังก่อสารกันปลวก
โอ้ อันศักดิ์ชัยไปซื้อให้เห็นบ่
แม่นค่ะ
อย่าไปลอย สองรอบ อย่าไปลอยกินล่ะ
เอาอำเภอโกสุมมาอืดผู้ละด่าน ว่าจะเอามาเบียร์กบเนี่ย ไปซื้อสองรอบสามรอบแล้ว
ฝากป๋าแดงขึ้นมุงหลังคาให้แหน่เด้อ ขึ้นมุงหลังคาให้ใหญ่แหน่เด้อ ป๋าแดง
เอาสิมาใส่คนของฉันได้
ฮะ
ป้าแดงแล้วบอกแล้วขึ้นคอมพร้อม
ป้าแดงมาบ่ขึ้นหลังคาอย่างเดียว ขึ้นคอมพร้อมพะนะ เอา
บ่ได้เด้ คนของฉันเด้กบ
เอากะสนับสนุนให้มามุงหลังคาให้ตัวละอียาย
อ๋อ อย่าแย่งของเอี้ยเด้อ เอี้ยยังหายากอยู่ อันที่สิสร้างนี่บ่แม่นคานทองบ่แม่
คานทอง
ห้องแอร์
ห้องพัดลมห้อง เอาฝาก
คานทองห้อง
อันจักหน่อย จักหน่อยเด้อ เดี๋ยวแม่กบไปสั่งเครื่องดื่มมาให้แล้วเด้อ ทีมนับปาหน่อยเด้อ ขอบคุณแม่เจ้ยนำ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อบอุ่น ทุกคนด้วยนะคะ ทีมงานคอนวอยด้วยนะคะ จักหน่อยก๋วยเตี๋ยวมาพร้อมค่ะ เอาคือสิโลภมากแท้
เอาคอนวอยเป็นของเจ้ยหมดค่ะ
สิมาคุมคอนวอย
ผม
นี่
เอากระแม่นเบิดกัน
ยังมาเจ้ยใหญ่
บ่ต้องยาก
โอ้ย ซ่องสิว่าถือแบนตินี่ เอาซ่อง เอาแน่ เสียออฟหวงอีก แม่เจ้ยใหญ่มาสิโพดแต่เจ้า
เอาไปจังซั่นล่ะ
เจ้ยใหญ่ ข้อยบ่เคยถือหูหอมจังซี่จักเทื่อเด้
ว้าย กระดาวล้อมเดือนเนาะ
พูดน่ะ
มีฮอดฝาแฝดพุ่นได้กบจักเอี้ยสิเฮ็ดจังได๋ ถ้าได้ผัวฝาแฝดจักเอี้ยสิเฮ็ดจังได๋
เจ้ยใหญ่ แม่
ฝาแฝดเด้นี่
ม
บ่ต้องห่วงดอกพ่อ แม่บ่เปลี่ยนใจดอกพ่อ
ปวนปวนผู้หนึ่ง
อันนั้นทิ้งของ
โอ้ย โอ้ย เอี้ยข่อยโพดแล้ว
โอ้ย
โพดแล้ว
ไปเฮ็ดเวียก
เออ ไปเฮ็ดเอี้ย เอี้ยเจ้าหนีจากนี่ เห็นบ่เพิ่นบ่เฮ็ดเวียก
หนีจังไหนหม่องเอี้ยเฮ็ด เพิ่นมาหาเอี้ยเอาเองได้นี่
โอ้ย ตาย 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 ก็สิคุ้มโพดคุ้มโพเห็นว่า
ตื่นขึ้นไปเบิ่งไปหยังพุ่นน่ะ เอี้ยคน
เออ ก็ว่าอยู่
เออ ผู้ชายมาเอง
เออ
จังซี่ล่ะความสวยแม่
นั่น โอ้ ก็เลยมานั่งเฝ้าบัดนี้
สวยไปหมด
บัดนี้เพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพิ่นอยากมานั่งใกล้
ฮะ ใหญ่นั่งถ่าผู้ละดาน ใส่สักจึกไปซื้อให้อยู่
ขี่รถสวนกันอยู่ว่าหั่นนี่
เออ ผู้ชายไปมาหุ่ม เอาแม่นหยังนะ
เออ
โฆษณาบ่
โอ้ย โอ้ พรีเซนเตอร์เนี่ย
เพชรลำเพลินเพชร
เออ
เพชร เพชรลำเพลิน พักอีเลิศ
อันบอกเพลงอีอัน
หมอลำพักอีเลิศ
อันลำเป็นอันนั้นภาษาอันนั้นแหมอิหยังก่ออัน
เตอร์เสลิดหมอ
เออ พังลำเพลินแหมพังลำเพลินกันเนี่ย
พังลำเพลินละมาจะเบิร์นหัวใจพังลำเพลินละมาจะเบิร์นหัวใจเอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาซ้ำนี่เอาไว้จะรุ่นอีก
เอาไว้จะขึ้น
คันบ่ได้รุ่นบ่แม่นเพชรลำเพลิน
เออไปเอาล่ะ บ่อยากออมกบแล้วปนกับบ่อยาก
เดี๋ยวเอียดมาซุ่มเนี่ยซุ่มจังเลย
เอาล่ะ
เอาจังหน่อยเครื่องดื่มก๋วยเตี๋ยวเขาจังหน่อยก็กินได้เด้อเด้อ
เตี๋ยวเอ็นมาฮะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเอ็นมา
เอ็นตัวนะฝากพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องสำหรับเครื่องดื่มสำหรับ เครื่องดื่มสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะครับจะน้อยก๋วยเตี๋ยวกินได้ประมาณเที่ยงก๋วยเตี๋ยวเขากินได้นะครับเด้อประมาณเที่ยงก๋วยเตี๋ยวเขากินได้นะครับพี่น้องนะครับพี่น้องนี่
ผมถามมุกสังกะสีให้แม่เจ้ยอยู่
ทำมุ้งสังกะสีให้แม่เจ้ยอีกป้าดโธ่
เกียงของไปแบกมาให้แม่จ้ะ
บ่ธรรมดาดิเดี๋ยวนี้แม่เจ้ยนะพี่น้องนะครับบรรยากาศอันนี้เป็นเต็นท์นั่งแม่กบนะครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็กำลังคุ้มบะนี่อากาศก็ครึมๆพี่น้องโอ้ย นะครับปัดเป่าหนีเด้อ ผู้เอ้ยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศเอ้า รถสายยาวก็มาตัวนี้ไหม รถสายยาว สูบทุกมือพี่น้อง <laughs> รถสายยาวมากนะครับ ตั้งไปหน่อยก็ จัดการเลยนะคะ
ขอบคุณเลย
จ้า
จากใครก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนี่ สิมี ของ เท่ไงจะใครลาทีมงานแม่ปริตาเนี่ยเท่ไงจะใครลามันหลายคนจ้ะบอกว่าสะพานบุญจากแม่กบก็ได้ทีมงานแม่ปริตาเท่ไงจะใครลาบอกสิเลย นะคะทีมของ
หมดบ่
แต่จริงๆงวดนี้เจ้าใหญ่จะเป็น เท่ไงจะใครล่ะเป็นผู้ตั้งต้นมาก่อนนะคะแล้วก็ทีมงานแม่ปริตาเขาเพิ่มเติมมากับทีมงานเพื่อนที่เก่าทีมงานเพื่อนที่เก่านะคะทีมงานเพื่อนที่เก่านะคะ นะครับพี่น้องครับความพร้อมพี่น้องพร้อมเรียบร้อยความสะอาดยกไข่ครับพี่น้องกินมื้อนี้น่าสิฮอดจนว่าเฮาเลิกพุ่นละพี่น้อง
เนาะ
น่าสิฮอดเลิกอยู่ดิเนาะ
ขอดหมอขอดหมอเลย
ขอดหมอเลยบ่พอตื้มอีก บ่พอต้มน้ำใส่อีกพะนะบัดแต่มีเสียนมาให้ข่อยว่าซั่น
เตรียมเครื่องปรุงมาหลายหม้ออยู่
เตรียมเครื่องปรุงมาหลายหม้ออยู่แม่ว่า
หลายอยู่นี่ มันตะขวาง
นี่แหละครับพี่น้อง มาม่า มาม่าสิเป็น จะเป็นมาม่าตัวนี้ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับของคือ ก๋วยเตี๋ยวยกสดสิบ่ได้ใส่มาม่าที่ว่าไอ้ที่ว่าเป็นแพ็คนะครับบ่แม่นเด้ จะเป็นแบบนี้
เส้นหมี่
นี่ครับ
จังซี่
ได้เลยยำยำ
จะเป็นแบบนี้
ไวๆเลย
เห็นบ่จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องสิบ่แม่น ปกติเฮาสิมีเป็นมาม่าอันนั้นแม่นบ่พี่น้อง
คุณอาเส้นหมี่
เห็นไหม
<coughs> เส้นหมี่เส้นใหญ่
จัดเต็มนะคะพี่น้อง
จัดเต็มเลยจัดเต็ม
นะครับ
เน้น
คือผมสิใส่แบบนี้เพราะว่าเพิ่นสิเปิดร้านประจำพร้อมนะครับมันสิมีร้านประจำอยู่ในบ้านแพงพร้อม
ปีแล้วขายมา
เกือบ30 ปีกับการขายนะคะเขาเรียกความไว้วางใจได้แน่นอนสะอาดอร่อย นะพี่น้องการันตี
แซ่บคึดอยาก
คันบ่ซั่นแม่กบบ่เอาเข้ามา
เนาะ
ฮอดหลายรอบปานนี้
กินกับข้าวก็ได้มีสลัดบ่มีสลัดบ่
<laughs> มีวันนี้มีด้วยห่อละ10 บาท ห่อละ10 บาทด้วยวันนี้นะคะ
โอ้ยสลัดบ่มีนี่
ห่อใหญ่พอ
มาลาเก่ามา
นะครับพี่น้องคันบ่แซ่บบ่สะอาดรับรองว่าบ่ได้เข้ามาดู สำหรับแม่กบค่ะนะคะเรารับประกันได้เลยนะคะความสะอาดความ ครับพี่น้อง
โอ้ห้องไปตั้งใจ
บรรยากาศนะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบอกคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ FC นะครับผู้สนับสนุนทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม บ่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องดื่มทางด้านก๋วยเตี๋ยวกับโอ้ยหลายๆอย่างพี่น้องเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆที่ ไว้วางใจให้แม่กบได้เป็นสะพานบุญต่อนะครับพี่น้องนะคะ จักหน่อยเดี๋ยวแม่กบสิพาเบิ่ง มาชมบรรยากาศอีกตอนนี้ก็เอาเบิ่งเป็นคลิปสั้นๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องส่วน นี่พี่น้อง อัดเพียงอันนี้จะเป็นเนื้อนะครับพี่น้องบ่ได้มีเส้นนี้เด้พี่น้องบ่แม่นบ่เส้นนี้เด้อันตัวนี้จะเป็นเนื้อสดเนื้อสดส่วน
ตุน
นี่ค่ะตุ๋นก็สิมีอีกอยู่ข้างใน
นี่ก็กระเทียมเจียวทำเองนะคะ
กระเทียมเจียวทำเองค่ะกระเทียมเจียวทำเองพริก ป่นขวาเองนะครับสำหรับ
พริกถั่วป่น
เจ้านี้นะคะ
ทำเอง
พริกถั่วป่นทำเองหมดนะครับพี่น้อง
พริกเผาพริกหยังทำเองหมด
นี่เรารับประกันนะคะรับประกันความสะอาด
ผักน้ำตกน้ำใสมีหมด
นะคะ น้ำตกน้ำใสมีเบิดสั่งได้นะครับพี่น้องฝากเด้อพี่น้อง
คน สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ซื้อร้านมาก๋วยเตี๋ยวยกซดบ้านแพงค่ะก๋วยเตี๋ยวยกซดบ้านแพง
ครับ
เออเขาว่าใส่อันนี้
นะคะ นี่ความสะอาดไหมถึงแน่นอนนะครับพี่น้อง กำลังจัดเตรียมนะพี่น้องเนาะจังน้อยกะเที่ยงนะครับบอยก็บอกว่าเที่ยงลูกๆต้องได้กินที่บ้านเขาต้องได้กินนะคะเพิ่นกะมาตั้งแล้วเรียบร้อยอ่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าจังมาติดตามกันใหม่สิพามาเบิ่งอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ